สถานีที่สอง
ทรมานแล้ว
พาขึ้นดอยคำนะครับผม พระธาตุดอยคำนะครับ อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม บ้านผมเองนะครับ ใกล้ๆนะครับผม ก็ไม่ได้ใกล้เท่าไหร่ครับ ประมาณสักสิบกว่าโล หรือว่ายี่สิบอะสิบกว่าโลจากบ้านมาเนี่ยนะครับผม แล้วก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้ใช่ไหม
เห็ดออกจะเออ
เฮ้ยใช่วะ
ใช่
อ๋อ
ใช่แล้ว
เออว่ะเราทำใหม่ใช่ไหมนั้นออกถนนละ
ไม่ทำใหม่เขาทำอย่างเดิมนั่นแหละ
ไอ้ตรงนั้นแต่ก่อนมันไม่ใช่เป็นแยกอย่างนี้
<laughs> มาประจำ จะ หน้าแย่งถุงเห็ดแง่ว จ๋ายื่นมือไปดึง <laughs> เห็ด
เอาเอาเอามัวแต่แลถุงเห็ดมึงรถมัน
ไม่ออกซ้ายไม่ออกซ้าย
แต่ว่าเป็นเตียวขายกันอ่ะน้องมันขายถุงห้าสิบห้าสิบ
อืม
เฮ้ย
เฮ็ดนะ
เห็ดไข่ห่านเห็ดนะ
นี่มาซื้อมา
มันไม่ได้เที่ยวที่ไหน
โอ้คนน่าจะเยอะนะครับผม
ไม่เยอะก็ไม่ต้องขึ้นก็ได้มั้ง
พระธาตุดอยคำ
ไม่มีที่จอด จ้ะ
ก็มาแล้ว
เดินก็ไกล
มันต้องมีไกลตรงไหนวะธาตุดอยคำมีแค่นั้นเดินนิดเดียว
มันมี ครั้งหนึ่ง
เออ มาไหว้พระ
เรามาที่นี่ผมเคยเจอไอ้ตัวไอ้หวยนั่นอะ
พี่คะเลยวันนั้นจ๋าเอา
ไอ้หวยที่มันเป็นเลขเรือดำน้ำลูกตัว
เออ
เออ
เออผมเจอครั้งจริง
แล้วไม่ซื้ออ่ะ
ไม่ผมก็ไม่รู้ <laughs> มันจะออกจริงๆอะ
เออ น่ะ
วันต่อมามันเป็นเนี้ยถ้าซื้อตอนนั้นคือ
ได้รางวัลที่หนึ่งเลย
รวยละเรียบร้อยเออ
โอ้โห
วันนั้นคือ ถ้าชีปลาถ้าปลา
มีมีสายเลือดในการเล่นหวยตามพ่อจริงๆแล้ว
อันนี้อะไรวะเนี่ย ชนกาทิเบสอะไรวะ
ถ้าวันนั้นซื้อนะโอ้โห รวยละเรียบร้อย
เออ ไม่ซื้ออ่ะ
อันนี้ก็โครงการหลวง
ไม่ก็ไม่รู้ว่ามันจะถูกจริง
นี่สำนักงานของโครงการหลวง
โอ้โห แน่อยู่เนาะ
ไม่ได้มี ไม่ได้เล่นหวยหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าวันซื้อ
อืม สถานีบ้านญี่ปุ่นเอ้ยนู่นนี่นั่นน่ะทางในเนี่ยเที่ยวบ่อีทอ่ะ
เอ้าถ่ายดิ ขับรถมาเดี๋ยวขึ้นเขา ถ่ายคนด้วย เดี๋ยวก็ถ่ายวิวไปข้างหน้าด้วย ถ่ายคนด้วย นั่นนะครับผม จุดหมายบนยอดเขานั่นนะครับผม อันนั้นเป็นองค์พระยืน อ่า หลวงพ่อทันใจที่องค์ใหญ่นะครับผม
Royal One Project โครงการหลวง ลืมเอาไม้มา
นั่นน่ะ ไม้ถ่ายไม่ได้ ไม่ได้เตรียม
อยู่ในกระเป๋า โรงแรมราชพฤกษ์อ๋อ โอเค
พระธาตุดอยคำนี้เป็น แลนด์มาร์คที่แบบดังที่สุดของ อำเภอหางดงเลยนะครับผม รองจากดอยสุเทพกับดอยอินทนนท์นะครับผมเนี่ย ขายดอกไม้กัน ไปไหว้พระ เลี้ยวซ้ายนะครับผม เลี้ยวขวานี่ไปไหนเนี่ย เลี้ยวขวาไปไหนก็ไม่รู้นะครับมันไปละไอ้นั้น เนี่ยครับผมวัดพระธาตุดอยคำ
น้อง
ทางขึ้นก็จะมีศาลปู่แซะย่าแซะนะครับผมสาธุ
ไหว้ สาธุศักดิ์สิทธิ์มากนะลูก
เอาละครับตอนนี้เรากำลัง ขึ้นเขากันแล้วนะครับผม ตรงนี้ยังกว้างอยู่นะครับถนนลื่นด้วยนะครับผมขับขี่ระมัดระวังด้วยนะครับโอ้โห ขับรถไม่แข็งนี่ขึ้นยากเหมือนกันนะครับ อันนี้เขาขยายแล้วนะแต่ก่อนแคบมีเลนเดียวอะ
Oh my god
ห้ามให้อาหารสุนัขบริเวณ
โอ้โห
ต้องขึ้นหนึ่งอ่ะ
ถ้าไม่ ถ้าไม่ใช่เกียร์ออโต้นี่ ขึ้นยาก
มันไม่ค่อย
ต้องสลับ
เลี้ยว
อยากจะขึ้น
เกียร์
แล้ว
มาไง
ต้องสลับเกียร์ให้เป็น
ขึ้นมาขึ้นมา ใช
ต้อ่งลดอย่างพวกคันเขียวกระบะเนี่ย
ส่วนมากเกียร์ออโต้ขึ้นใช่เกียร์ออโต้ขึ้นสบายสบาย
อ่า
แต่รถเรามันรถมันเกียร์ธรรมดาไง
อ่าก็ขึ้นไปเรื่อย
เยียกัน
ๆขอกำลังเครื่องดีๆ ถึงจะเขาไม่สูงแต่เขาชันนะคะ
ใช่
ชันกว่านี้ก็เคยขึ้นมาแล้ว
แต่ถนนขยายกว้างขึ้นแล้วนะครับเมื่อก่อนแคบมีเลนเดียว
อือฮึ เลนเดียว
ขึ้นสวนกันยาก
สวนกัน
ก็มาบ่อยเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้เขาขยายแล้วก็ทำอัดยางอัดถนนอย่างดี
แม่งก็เคยลุยมา
ชันนะก็ขึ้นหนึ่งกับสองเรื่อยๆอืม
อันหนึ่งกับสองนะเนี่ย เนี่ยสองไม่ไหวแล้วต้องเปลี่ยนหนึ่งแล้วเนี่ย
อือฮึ เพราะมันหักศอกไง ถ้า
ดีนะ
ไม่หักศอกมันจะไม่เป็นอะไร
ดีนะที่มันกว้างขึ้นนะมันเลยขับง่ายนะ
อืม
คนมาเยอะจริงๆ
อยากอยากลองขับรถครั้งแรก
ครับผมครับ
ไม่ได้เลยจ้ะ
สาธุ
สาธุเดินทางโชคดีมีชัย
ศาลเจ้าพ่อก้อนคำนะครับผม ได้ทนายไหมไม่ใช่
หาย แป๊บหนึ่ง <chuckles>
อ่าบางคนก็เดินขึ้นมานะครับ
ง่ายกว่า
This is backpacker
ถึงแล้วครับผม
แต่หน้าหน้าเหมือนคนจีนได้แล้วเลย
ขึ้นมาไม่สูงเท่าไหร่
อ่า
จีนเหรอ
อืมหน้าคนจีน
ใช่
อุ้ย กระเป๋าน่ารักอ่ะ
เออคนจีนชอบแบบ
ถ่ายให้หน่อยปังน่ารัก
เนี่ยถ้ารถน่ะถ้ารถมีคาร์นี้ต้องรอได้อยู่
ใช่ อุ้ยเจ้าทีนน่ะ เจ้าทีนน่ะ
พนักงานต้อนรับ
ไม่ใช่
โอ้ยพ่อฉัน
ถ้าจอดแถวนี้ก็เดินไกลหน่อยนะครับผมแต่ที่จอดแถวนี้เยอะแยะครับ เดี๋ยวผมจะวนไปดูข้างบนก่อนนะครับผมที่จอด
จะทำที่จอดแต่มีต้นไม้ขวาง
เออต้องตัดออกอะเนาะมันจะได้จอดเนี่ย
เออ
จริงแต่ถ้ารถคันเล็กมันเสียบก็ได้นะ อย่างของเราเสียบก็ได้
อ่าคันนี้ถอย
ขึ้นไปดูข้างบนเผื่อข้างบนมันออกกันน่ะเนี่ยลงมาน่ะ เนี่ยเห็นแล้วยังเขาบอกว่า
อ่า โอเค
มีว่ามี ไว้สักคัน เอส อาร์ ทู เนี่ยโอ้โหคันล้าน
อันนี้ก็เป็นร้านค้าหมดเลยนะครับถ่าย
โค้งขึ้นเขาแล้ว
ร้านค้านะครับผมสองข้างทาง นี่ผมจะขึ้นไปข้างบนเลย